อยมีแต่เงียงมีแต่เอียง อยู่เรื่อย ขั้นไปหน้า อยู่บ่ เศร้า ขั้นไปหน้า อยู่บ่ เศร้า โอ้ยนอโอ้ยนอ นี่ล่ะคุณแม่เอ้ยเพิ่นว่าศาสนาสวย เพิ่นว่าศาสนาสวยของคุ้ยนับมือตรงของคนเอ้ยนับมือตื่นผู้ใดเพื่อนใดแต่มั่งแต่ผมว่าลำว่าบ่แม่นศาสนาสวยว่าคนสวยศาสนาเป็นอย่างจังว่าจังสันวติแม่ใหญ่เพิ่นว่าถึงศีล10ถึงศีลหาหาปานาเอ้ยก็ยังอยู่ยังมาซากกลางหูก็สมบูรณ์อยู่ด้วยในบันสวยละบอนใดศีลของพระบอกไว้227กาครบเสร็จทุกตัวบอนใดกันมันสวยผมมาเป็นน้ำด้วยคำคนนี่พาอวยศาสนาบ่สวยคนเบานี่มาเองภาคอเลงรีบสร้างหาเททอดกองบุญเอาเป็นทุนเมืองแมนแทนสวรรค์ขึ้นเมื่อฟ้านี่ละคนแม่เอ๋ยผู้ลังคนเกิดมาว่าบ่อยากกินท่านดีแม่ใหญ่ท่านนี่พาจิบหายเพราะท่านกันให้ของปูปลาหาได้สิท่านไปให้เพิ่นเกิดมันเบิดจากท้องสิท่านให้เฮ็ดหยังขั้นไผว่าจังสันนี่คนลืนคำสอนนะลืนฮอดการทำบุญบ่อยากพากันสร้างอยากพากันนอนค้างเอาอีจีขัวจีบ่อยากนี้ขึ้นฟ้าสวรรค์กวง แม่นหลวงไป นางนวลใน โอ้ยนอโอ้ยนอ คือหมอลำบ่แม่ คืออยู่เลยเนาะ เอาเต้ยสักวันละบัดเนี่ย ลาคำเอ้ยลาพี่เอ้ยละนางน้องเบิดไปลำมาทางสันละผู้หันลงมาละผู้เจ้าทางลองเบิดสีลำลองแล้วสีมาเตยเข้าใส่แกน เล่นเตเล่นเตเล่นเต เล่นเตเล่นเตเล่นเตให้ลำโอนิกลานอนนางขากายาหับลำแค้นเสียนมือกระเทิงก่อนจักอ่อนลำเตยมีมาให้เจ้าทุกทาเวยเฮามาเตยพามาสิหันลานาเข้าใส่แกันละ ขอนแก่นละเป็นแดนสวรรค์นะ ขอนแก่นละเป็นแดนสวรรค์เป็นเมืองสำคัญละของภาคอีสานมีของละวัตถุโบราณมีของละวัตถุโบราณตั้งแต่นมนานปีพระธาตุคำแก่น ขอเชิญพี่น้องแฟนๆมาเที่ยวขอนแก่นแดนงามศูนย์กลางของภาคอีสานเที่ยวเทศกาลศิลมีผ้าไหม ส่งเสริมประเพณีไทยส่งเสริมประเพณีไทยผูกจิตผูกใจและผูกแขนมัดเสียวอีสานฮักเดียวใจเดียวขอนแก่นละฮักเดียวใจเดียวเชิญไปผูกเสี่ยวที่แก่นนครบทอ่อนซ้อนเสียงแค้นทางคุณ อ่อนซ้อนเสียงลำเสียงลองสีเหลืองดอกคูณละบานอยู่กลางทงไผประสงค์อยากไปเที่ยวเล่น เห็นแล้วบ่อยากเมื่อลองไปหาจักเถือละเบิงเด้อขอนแก่นว่าจักเถือละเบิงเด้อขอนแก่นย่านแต่มีแฟนหมอลำซ้ำหมอลำซ้ำ
เอ๋ยท่านผู้ฟังเบิดสิลำทางสันสิหันทางยาวละผู้เจ้าหลายลองเบิดสิลำลองแล้วบะลำเตยเข้าเสกันจังว่าหัน มาฟอนนำกันโอ้ยให้มันมวนฟอนเป็นวงเด้อละแม่นล้วนควรล้วนควรโอ้ล้วนควรล้วนควรมาแม่ อย่าอยู่นาน มาเถิดนั่นแม่งามคำมาเถิดนั่นแม่งามคำมาลองมาลำคันเตยพอมา ให้เน็บดอกขาอีน้องให้เน็บเอ้ยดอกขิงพี่ขอแอบอิงละพี่ขอเข้าพิงอยู่เป็นครูสอนให้พี่ขอ เข้าสอนจะแอบมอนนอนเหียงแอบมอนนอนเหียงโอ้โออีน้องเอ๋ยโอ้โออีน้องเอ๋ยพี่ขอชิดเชยละบ่เคยไหนแหนม น้ำโขงบ่เคยเหือดแห้ง น้ำโขงบ่เคยเหือดแห้งความฮักแพงละบ่ได้เป็นบันใจกะสันละเป็นห่วงละเบอใจกะสันละเป็นห่วงละเบอ คันเด้อมาเด้อเด้อเด้อน้อง คันเด้อเด้อน้องนางงามสู่ปล่อยยิ้มนิดเด้อละแม่บักน้อยบักน้อยโอ้บักน้อยบักน้อยเด้อยิ้มหน่อยแม่บักคำซองแนะนานวลนวลนาแนะนานวลนวลนาฮักกันหนาสัญญากันไว้ฮักกันหนาสัญญากันไว้อย่าป้าอย่าไหล กันเด้ออย่าป้าอย่าไหลเออกันเด้อเออกันเด้อ
ฮัลโหลฮัลโหลจ้า เดี๋ยวสัมภาษณ์จักบาทก่อนเด้อ
ครับผม
เบิ่งได้อนี่บ่แม่นผู้ชายได้นี่ค่ะ ผู้หญิงได้อค่ะ บ่แม่นหมอแคนผู้ชายเด้อผู้หญิงได้อนี่ เพราะว่าถ้าเวลาเนาะค่ะพิธีกรกับหมอลำเอพงศักดิ์ หมอลำอีหลีนี่เด้อค่ะ หมอลำใจฮีดนี่เด้อค่ะเพราะว่าบ้านอยู่ไสน้อ
บ้านอยู่อำเภอเขาสวนกวางครับแม่
วันนี้เป็นพิธีกรมาจากมือแล้วเนาะ
เป็นพิธีกรมาในมือนี้มือที่3แล้วครับ
โอ้มื้อนี้เป็นมือที่3แล้ว บัดนี้ เพราะว่ากรรมการผู้หนึ่งคือแม่ละทีศรีวิไล ศิลปินแห่งชาติไปเล่าวเฮาก็มา <laughs> ไปเล่าวเฮาก็มากะถาเพิ่นนำกะกะหมอลำกะกำลังสิเตรียมตัวบัดนี้ ซุ่มมาเบิงเอามาเบิงหมอลำกะจับมาขึ้นลำ <laughs> นี่ก็คือมาเบิงหมอลำกะจับมาขึ้นลำบ่ได้แต่งตัวดี <laughs> อันนี้ก็หมอลำคือกันนะคะทั้งหมดนี่ค่ะมาจาก หนุ่มปริญญาสาวมหาลัยมาจากมหาวิทยาลัยมหามกุฏตลาดวิทยาลัยวิทยาเขตอีสานขอนแก่นเฮานะคะถึงฉันดิฉันเป็นแม่ครู่ พิเศษสอนเขาสอนนักศึกษาอยู่ตรงนั้นนะคะจะจังค่อยจับขึ้นจับขึ้นจับขึ้นเนี่ยนะคะเพราะว่า <laughs> อันนี้ก็เป็นลูก